น้องมาแตอุบลพุ่นเด้เอื้อย
มาฟังพี่น้อง ฟังเสียงหวานๆจากน้องฟ้าจากอุบลราชธานีค่ะ
ละอายเอ๋ย น้องนี้ฮักเล่นๆ บ่เป็นได้ อายอย่าหวานคารมมาย่อกาย ละย้านแต่หวานปากหมอ นั่นมาลอให้มนต์ตา หลายใจบ่นอ ปากหวานแม่นบ่ถ้อยคำมาอ้อยใจ เห็นหน้าว่าฮักเอิ้นที่รัก เอิ้นแฟนของอาย ละย้านบ่ใจบ่ใจ เว้าหลายเกี่ยวพาลมลม สาวไทบ้านงานนา ย้านว่าสิขาดลาดลม อย่ามาตีแถลงลม เกี่ยวผ้าคือมาย่อกาย สาวบ้านดอกนา ประสาซื่อๆ ดอกอาย ละย้านมาตั๋วหัวใจ ให้หลงคิดน้ำลองลอง คือตั๋วน้องให้หลงคำหวานเด้ย้านเป็นตาง คือตั๋วน้องให้หลงคำหวานเด้ย้านเป็นตาง คือหาทางสิอัดมันเมียนให้หลงลองปองใจ จังเป็นอายเว้าง่ายเอาเหลือ หาทางเฟือหาหานมาไกล เจาะเจาะไว้อย่าสูนไกลเด้อพี่ เจาะเจาะไว้อย่าสูนไกลเด้อพี่ อาการแบบนี้แหละจะสิเอิ้นว่าจังใด อยากเอิ้นอายว่าหลายใจ ได้บ่น้ออายเกี่ยวใจผู้ใดแน่ ต่างจีบสาวหลายคน แจกลายโลนสาสายอายแคงเสร็จอ่อนอ่อนแอ นั่นแม่เมื่อยามหลับตา เอิ้นว่าคนหลายใจ ใช่ไหมใช่ไหม พบใครก็หวานตา เคยได้เห็นจังจัง อยู่หลายครั้งจังหาญกล้า ว่าแอบลอยใจผู้ใดมาเกี่ยวผ้าปากหวานประหารใจ แบบใดน้อใจของอาย แบบใดน้อใจของอาย คือหลายทางเกี่ยวทางแม่ ฮักตัวหรือว่าฮักแท้ ได้แน่จังเป็นจริง อย่าหลงสุนคิงละถ้าใจไม่มั่น อย่าตั๋วใจกันละถ้ามันไม่ใช่ อยากเอิ้นว่าคนหลายใจ แต่เดเดอาย ขอบคุณค่ะ
น้องฟ้ากิติยาพรค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณปุ๊กลุกคะ
โอ้ย ถามท่านคณะกรรมการเลยค่ะ
รับโลดครับ ครับ
เรียนเชิญท่านกรรมการค่ะ
สวัสดีค่ะน้องฟ้า
สวัสดีค่ะ
โอ้ กรรมการเพลินเลย ใจลอยเลย กรรมการอ่านคอมเมนต์ไปยิ้มไปนะคะ ตอนนี้พ่อๆ แม่ๆ ของเราตอนนี้นะคะ สองช่องก็ 1,000 กว่าคนแล้วนะคะ ว้าว ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องนะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจ แล้วก็มีคอมเมนต์ให้กำลังใจดีๆ ทั้งนั้นเลยเนาะ เพิ่นบอกว่าน้องฟ้าคนนี้เอาโซ่มาล่ามไว้เลยว่าซั่น เอาโซ่มาล่ามขาไว้ เออ ใช่ๆ เอาโซ่มาล่าม เอาโซ่มาล่าม แม่อ่านคอมเมนต์ อ่านแล้วก็ยิ้มไปนำเนาะ ต้องถามว่าน้องฟ้าอยู่อำเภออะไรคะลูก
อยู่อำเภอนาเยียค่ะ
อำเภอนาเยียพี่น้อง อำเภอนาเยีย พุ้นละส้นๆ อู่ข้าวอู่น้ำของเพชรลำเพลินพุ้นละเนาะ นะคะ ก็ไกลพอสมควร ออกบ้านแต่จักโมงลูก
พ่อพามาแต่ตี 3 ค่ะ มาฮอดนี่ประมาณ 6 โมง 7 โมงค่ะ กับไม่กินข้าวเลยค่ะ
ป๊าด ออกมาแต่ตี 3 คงจะเหนื่อยเนาะกับการเดินทางนะคะ เมื่อยกับการเดินทางแล้วก็ยังตื่นเต้น เคยเป็นศิลปินมาก่อนไหมคะ
บ่ค่ะ
บ่เคยผ่านเวทีบ่ลูก
บ่ค่ะ
ป๊าด เอาผู้ใดสร้างกล้า อันลี่อยู่ไสตะกี้ลูก ลี่อยู่ไส
กะอยู่มอๆ แม่ๆ ค่ะ
อยู่มอๆ
บ้าน
เดี๋ยวแม่ถามก่อนตอนนี้หนูยังเรียนอยู่ไหม
ยังเรียนอยู่ค่ะ
ยังเรียนอยู่เนาะพี่น้องบอกว่าโอ้ยติดเรียนอีกแล้วเบิ่งคนวสันว่าไม่เป็นไรค่ะก็ไม่เป็นอุปสรรคนะคะสำหรับการเรียนเนาะก็ขอให้น้องฟ้าพยายามทำกันบ้านแล้วก็ถ้าพยายามแบ่งเวลาให้มันได้ลูกแบ่งเวลาการทำงานแล้วก็แบ่งเวลาการเรียนด้วยนะคะสำหรับซุ้มเสียงไม่ต้องห่วงลูกซุ้มเสียงหนูไม่ต้องห่วงลูกเอื้อนโอ้ยไม่ต้องห่วงเลยทุกอย่างเป๊ะทุกอย่างเลยนะคะเสียงหน้าตาบุคลิกได้หมดเลยเนาะนะคะอยู่ที่ว่าน้องฟ้าตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์หนูถามแม่
ก็น่าจะ
แม่ถามหนูโอ้ตายแล้วเนี่ยเห็นไหม
หนูถามแม่พะนะ
หนูถามแม่
ก็เป็นหัวหน้าเขาหิวเข่าหรอติ
ใครถามใครนอกบาทนี่
นี่แม่อ่านคอมเมนต์ไปด้วยไงมันก็เลยแบบมันเลย
เอาจากสี่ค่ะคุณแม่ค่ะ
เดี๋ยวแม่ถามว่าน้องฟ้าตอนนี้น่ะกี่เปอร์เซ็นต์ที่ตัดสินใจมาเนี่ย
100%ค่ะ
100ไม่ใช่ไหมลูก 100% เนาะ 100% นะคะถ้าน้องฟ้ามา 100% พวกเราให้ 1,000,000% ไปเลย
นั่นไง
นะคะได้ลูกสาวอีกแล้วแม่เอ้ยพอเอ้ยมูเฮาได้ลูกสาวอีกแล้วเบิ่งแย่งซอยกันน้องฟ้ากิติยาพร
เพชรลำเพลิน
นะคะโอ้เอาเพชรลำเพลินเลยเนาะ
เอาหลดหลดเนาะค่ะ
เดี๋ยวรอฟังน้องฟ้าอีกรอบต่อไปนะคะจริงๆแม่อยากให้ล่ำหลายก่อนอยู่แต่ว่ามันต้องเป็นกติกาก่อนเนาะลูกเนาะโอเคค่ะ
เดี๋ยวเชิญท่านต่อไปค่ะ
คนเมืองอุบลเสียงกวงล่ำมวลเมืองศิลปินแห่งชาติไม่แน่ไม่มีข้อกังขาใดๆเลยว่ามาจากเมืองอุบลคนเมืองอุบลเพิ่นสิว่าปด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 ตัวแต่ว่าล่ำขึ้นในมวลสำเนียงสั้นๆห้วนๆหนักแน่นแต่ว่าล่ำขึ้นมาในมวลเมืองศิลปินแห่งชาตินะครับคุณพ่อปอฉลาดน้อยคุณแม่ชวีวันดำเนินแล้วก็ศิลปินคุณแม่บุญเพ่งคุณพ่อเคนดานเหลาก็เป็นล้วนเกิดจากเมืองอุบลเพราะฉะนั้นดอกบัวดอกนี้จะมาบานที่เพชรลำเพลินของเรานะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพชรลำเพลินครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครูไอซ์ค่ะ
ครับสำหรับน้องฟ้าในเรื่องซุ้มเสียงหน้าตาผิวพรรณบ่มีหยังตีแล้วล่ะเพราะว่าแม่พรก็เว้าไปเบิดแล้วแต่อซ้อสิเว้าว่าเป็นห่วงเรื่องเพราะว่าลำเพลินมันต้องฟ้อนเด้บัดนี้อีหลาฟ้อนได้บ่
ได้อยู่ค่ะแต่บ่ทันของปานใด
ถ้าตามเหลียวเบิ่งลุกแล้วตอนนี้มองไปก็คือว่าคนอุบลเนาะสายอาจารย์สลาส่วนมากเพราะว่าคนอุบลแถวหน้าเยี่ยแถว หน้าหมอมาแถวอุบลอำนาจนะแต่งตัวมามือนี่ก็สายออกไปทางอินดี้หรือว่าเพื่อชีวิตจักหน่อย แต่ว่ามาลำเพิ่นมันสิอีกแบบหนึ่งเด้อีหล่ะเด้อลองฟ้อนเบิงหาลังเถือไปพ้อกระจกอยู่ในห้องผู้เดียวก็ลองฟ้อนเบิงคืออซ้อนี่แหละลักฟ้อนอยู่ผู้เดียวก็มีเด้มันสิคอยเป็นนะครับ ยินดีต้อนรับครับบ่มีหยังตีครับ
ขอบคุณ
ขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณท่านคณะกรรมการด้วยนะคะ ขอบคุณน้องฟ้าด้วย
ค่ะ อาจารย์ซ้อค่ะ แต่ว่าพอกระจกอยุไสฟอนเนี่ยคัน <laughs> อย่าไปฟอนอยู่ห่างเด้อเขาสิว่าเขาเป็นบ้าเด้เนาะ